อ้าวมีรถแดงอยู่ข้างหน้า
ไปมาล่าไอ้นี่นี่ไม่น้อยเลย
เอาจริงดิ ยิงขึ้นฟ้า
Popping smoke grenade. Designating airstrike target. Want to get back in the fight? Get some recon up. Setting waypoint. Setting waypoint.
ลุงว่าไอ้นี่จะได้ที่หนึ่ง
เรียบร้อย ATK โดนอีกแล้วรอบสอง อ้าวนั่นไงพี่ออฟโอ้ย พี่ออฟ
มันไม่เก็บด้วยมันปล่อยแห้งด้วย
พี่ออฟ
ผู้ร่วมชะตากรรม
ซื้อเพื่อนเหรอพี่ออฟ กูว่าแล้วตีพี่ออฟแน่เลย ผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกัน โอ้โหสุดยอดโอ้ยเก่งสัตว์รัสเซีย
ใช่
โอ้โห ดาวตรงไหนวะน่ะ
Head for target location.
โอ้โหโอ้ยโอ้ย เหี้ย โอ้ย
เรียบร้อย
special perk
โอ้
specialist ยังช่วยไม่ได้อะ เอาดิเอา มึงจะสู้มันยังไงว่ามันยิงลงพื้นแล้วมึงตายเนี่ย กูอยากรู้จริงๆเลย
นี่มันยิ่งกว่าวัน
เหี้ยมึงจะสู้ยังไงวะ นี่มึงไปเล่นกันอยู่ในโลกอนาคตแล้วอ่ะมึงไม่ได้อยู่ในเกมแล้วไม่ได้อยู่เกมนี้แล้วเนี่ย
จบแล้วเอาตะไนมาด้วย
มึงเหมือนแบบเป็นกระสุนติดตามตัว ขนาดกระสุนลงพื้นไปแล้วยังกันสะท้อนไปยิงคนอื่นได้อะคิดสภาพอ่ะ
Waypoint marked. Move.
โอ้ย
Popping smoke grenade. You'll be okay.
อย่าลืมมาไปเล่นกันนะครับ HDR ปืนมันโคตรดีเลยไม่ต้องขึ้นสโคป
เนี่ย
โอ้โห โอ้โห ถึงว่าทำไมทำดามาคัตได้เลย มันดีอย่างนี้นี่เอง
Lighting Molotov. Setting waypoint. Got eyes on aid station. Get to cover.
คือแบบนี้มันยิงทะลุไม่ได้เว้ย
อืมอืม
Got eyes on aid station. Popping smoke grenade.
อ่ะ3ตัวสุดท้าย อยากรู้ว่ามันจะตายยังไง ซื้อเพื่อน อ๋อ นึกว่าพวกเขาซื้อ โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
Contact front. Got ammo here.
โอ้ย
เออ
Nice hat, bitch. Fuck your mom, GG bro.
Kill yourself, dumbass.
So what? Do you want?
Yo, what a noob kid.